มาดูเทคนิคการตัดชิ้นงานกันบ้างนะครับ เวลาเราเจออุปสรรค จริงๆโมเดลเรซินนะครับ มันมีความหลากหลายของรูปแบบชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหานะครับ เพราะว่าตำแหน่งเกจมันอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ดีนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมุมแหลมสองมุมเข้าหากัน โดยปกติทั่วไปเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใจร้อนสักหน่อยเนี่ย เราอาจจะใช้วิธีการตัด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 แล้วก็ตัดแนวนี้โชะใช่ไหมครับ การตัดแบบนี้มันมีโอกาสที่จะทำให้ขอบบริเวณนี้มันบิ่นได้นะครับ เทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ก็คือผมจะตัดในส่วนที่มันเป็นมุมแหลมสองมุมเนี่ยชนกันนะครับ ออกก่อนอย่างนี้นะครับ หนึ่ง แล้วก็สองอย่างนี้ จะเห็นว่ามันเหลือเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ ทีเนี้ยถ้าเราใจร้อนตัดมันอย่างนี้ออกไป หรือแม้กระทั่งแซะมันอย่างนี้ออกไปเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่ทำให้ชิ้นส่วนตรงนี้มันแตกนะครับ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่จะช่วยเราได้ก็คือ นี่ครับ เลื่อยโฟโต้เอ็ดครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือทาบใบเลื่อยไปตามแนวขนานของตัวของตัวขอบชิ้นงานนะครับ แล้วก็หั่นมันออกนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ค่อยๆหั่นเลยครับนี่ครับ ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่มันไม่แตกแล้วนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มขั้นตอนในส่วนการเก็บงานต่อไปด้วยการไล่เบอร์ของกระดาษทรายนะครับ ก็คือ เอ่อ เก็บเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วหน้าที่เรียบเนี่ยครับ ที่แอดมินเคยแนะนำว่าถ้าใช้กระดาษทรายเอาแปะเนี่ยมันได้เปรียบ อ่า เห็นไหม ไถแป๊บเดียวนะครับ นี่ ออกมาเริ่มเนียนแล้วนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็เก็บฝนขอบนิดหน่อยนะครับ ให้มันโค้งสวยงาม จากนั้นก็เก็บต่อด้วยเบอร์ สี่ร้อย นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้แผลก็สวยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เป็นการแก้ปัญหาในการตัดเกจที่มันยากๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ เคสนี้นะครับ เคสนี้จะเป็นลักษณะของชิ้นงานที่มัน มีเกจ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แถมยังไปอยู่บริเวณที่เป็น มุมแหลมด้วยนะครับ จะสังเกตมุมนี้เป็นมุมแหลมนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราใช้คีมตัด ตัดโชะตรงนี้ไปเนี่ย โอกาสที่มุมแหลมตรงนี้มันจะเสียหายมีเยอะครับ เทคนิคที่แอดมินใช้นะครับ จะเป็นวิธีนี้ครับ ตัดแบบนี้นะครับ ตัดเฉียงแบบนี้ก่อน แล้วตามด้วยการตัดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่แตก นะครับ แล้วก็เริ่มเก็บงานครับ จะสังเกตว่าชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้คือชิ้นที่ มันมีรายละเอียดการ การเพ่มุมนะครับ จะสังเกตว่าเห็นนะครับ มันไม่ได้เป็น เป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้ มันมีการปาดเพ่ทางนี้นะครับ รอบชิ้นเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ปาดรอบชิ้นนะครับ แต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวเกจนะครับ เกจเรซินน่ะไม่ได้อยู่ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อเกจเรซินอยู่ตรงนี้ครับ จะมีปัญหา ซึ่งกรณีแบบนี้ครับ มันจะเกิดกับพวกงานเรซินที่เขาไม่ค่อยคิดเรื่องของการ วางตำแหน่งเกจมานะครับผม เอาตรงๆนะครับ Dreamcast เขาคิดเรื่องพวกนี้มาให้ ว่าตำแหน่งเกจมันไม่ควรอยู่ตรงนี้หรอก เพราะว่ามันไปทำลาย detail ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยในเมื่อโมเดลบางตัวเนี่ย Dreamcast มันไม่ได้ผลิตโมเดลเรซินทุกตัวในโลกครับ เราอยากเล่นตัวอื่นด้วย ค่ายอื่นด้วย ซึ่งบางทีก็อาจจะมีกรณีอย่างนี้อยู่บ้าง แอดมินก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคครับว่าทำยังไงนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือ อาร์ตไนท์นะครับ แล้วก็นี่ กระดาษทรายอาแปะ แบบแท่งนะครับ เรียบ เบอร์ เบอร์รางไปหมดละ อ่ะ นี่ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หรือจะ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ อันนี้เบอร์ สี่ร้อย นะครับ โอ้โห ใช้นาน นานมากนะครับ แล้วก็นี่เบอร์ หกร้อย ครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับ ที่สำคัญครีมตัด ทีนี้เราก็สามารถที่จะเริ่มงานได้เลยนะครับ แอดมินจะเริ่มโดยการที่จะตัดอย่างระมัดระวังนะครับ ก็คือตัดทีละนิดอย่างที่เคยแนะนำกันไปนะครับ ตัดเฉียงแบบนี้ มันจะทำให้เกิดโอกาสที่ชิ้นส่วนมันแตกน้อยที่สุดนะครับ นะ ตัด นะครับ ตัดเล็มไปนะครับ เรื่อยๆ ก็ตัดเล็มไปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ออกมาละ เสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้อาแปะเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยครับ ขัดบริเวณตรงนี้ครับ ถูให้ได้ตามระนาบ ข้อดีของอาแปะแข็งตัวนี้ก็คือ มันจะไถไปตามระนาบของตัว ชิ้นส่วนที่มันเรียบๆได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ระนาบเลยตัวนี้ นี่ออกมาแล้วนะครับ เกจเรซินหายไปเลยนะครับ แป๊บเดียว เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่ามันเรียบไม่เรียบได้จากการใช้เบอร์ สี่ร้อย แต่งต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกจหายไปแล้วนะครับ ทีนี้บริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ ฉากเป๊ะเลย ฝั่งตรงข้ามไม่ฉากทำยังไง ก็เบอร์สี่ร้อยครับ เบอร์สี่ร้อยเราไล่ไปเลยครับ ทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ขัดอย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ รายละเอียดกลับมาครับ มันเพ่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บรายละเอียดตรงอื่นต่อนะครับ นี่ครับ มุมถัดไปเราก็ไถเลย ค่อยๆไถแล้วก็ดูไปนะครับ นี่ครับ อืม ชิ้นส่วนหล่อมาโหดมากนะครับ ตัวนี้ แก้งานกันกระจาย นี่ครับ ค่อยๆทยอยไถไปทีละมุมครับ อย่างนี้ นี่ครับ กลับมาแล้วครับ สวยงาม เพ่มุมได้ครบนะครับ แล้วก็ตัดไม่มีรอยแตกด้วยนะครับ นี่ครับคือวิธีการแก้งานจากชิ้นส่วนที่มันมีปัญหาอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ มีเดือยมาให้ มีไกด์มาให้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการที่แอดมินใช้คือยังไงนะครับ นี่ เราก็เอาไกด์มันเป็นเกณฑ์นี่แหละครับ แต่วัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อทำให้ เพื่อทำให้ระนาบตัวนี้ครับ มันออกมาตรงที่สุดนะครับ เพราะสังเกตว่าถ้าไม่มีไกด์อะครับ มันก็จะบิดไปบิดมาแล้วมันก็จะ แล้วรูปร่างมันก็จะมีการตกท้องช้างหรือว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ระนาบนะครับ ทีนี้เราทำโดยการ test fit นะครับ test fit ดูที่ว่ามัน มันจะ มันจะได้ระนาบหรือเปล่านะครับ นี่คือที่เขาให้มานะครับ ดูดิครับ มันไม่ระนาบเลยครับ เราก็ต้องลองหมุนดูนิดนึงนะครับ นี่ครับ ลองหมุนดู พอหมุนแล้วตรงที่คิดว่ามัน มันดีที่สุดแล้วครับ นี่ก็คืออย่างนี้นะครับ คือดีสุดแล้ว มันมีร่องไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้ตัวหลักมันได้ระนาบพอนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ mark ครับ โดยการใช้นี่ครับ กันดั้ม marker ขีดอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็พลิกออกมาอย่างนี้นะครับ สองเลยนะครับ ขีด ขีดให้ผ่านอย่างนี้ครับ ขีดให้ผ่านอย่างนี้ เพื่ออะไร เพื่อว่าจะสามจุด สี่จุดก็ได้นะครับ เพื่อว่าเวลาเรา เราดึงมันออกมาแล้ว แล้วเราทากาวมันแล้วแปะเข้าไปเนี่ย มันจะได้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อ่า ทีนี้เรามาลองทำกันเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็นี่โมโดอันเดิมนะครับ บีบ บีบกาวไปเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะ ให้เยิ้มหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะยังไงเราต้องอุดขัดมันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ พอมีกะ พอกาวนี่เรา เรารู้อยู่แล้วว่ากาวนี่มันแห้งเร็วครับ การมีไกด์ที่ทำให้เราติดได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยการลดโอกาสผิดพลาดน้อยลงนะฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหม รูอยู่นี่นะครับ เราก็ติดเข้าไปเลย นี่ตามตำแหน่งครับ ก็ mark ไปนะฮะ นี่ครับ เป็นร่องช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราอุดทีหลังเนี่ยครับ ห้าวิติดแล้วนี่มันกาวเทพสำหรับเรซินนะครับผม เสร็จแล้วครับ ทำยังไงต่อ วิธีการก็คืออุดขัดครับ ตามวิธีที่ใครถนัดก็ ก็ทำได้เลยนะครับ อย่างของแอดมินเนี่ยก็คือจะใช้กาวโมโดเลยนะครับ อย่างนี้เลย ทาอุดพอกหนาไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร มันก็จะยุบนะครับ แล้วเราก็เติมได้ หรือใครจะใช้พุตตี้หรือว่าอีพ็อกซี่เลยก็ได้นะครับ แต่แอดมินใช้วิธีนี้ครับ เสร็จแล้วก็รอแห้งแล้วก็อัดเข้าไปใหม่ เพราะอะไร เพราะว่ากาวตัวนี้เวลามันแข็งแล้วมันขัดได้ครับ ขัดได้สะดวกมากนะครับ นี่ครับ พอกไว้ หนาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตากแห้ง รอ ไม่ ตากรอมันแห้งครับ นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น เป็นชิ้นตัวอย่างอีกชิ้นหนึ่งที่แอดมินทำ ทำเสร็จไปแล้วนะครับ รอขัด ตัวนี้แห้งขัดได้แล้วครับ ทำงานต่อได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ นี่คือเหตุผลที่แอดมินใช้กาวโมโด เอ็น เก้าเจ็ด นะครับ